อันนี้คือบทลงโทษของผู้ที่ได้ปลาที่หลังครับ
ได้มึงต้องลงมากับกู
ไม่ได้จัง
ได้
ไอ้นี่แพ้ไอ้นุ่นทำเบ็ดติก โอเคก็ดีเต็มปากครับอ่ะใส่ไป ไม่โดนแล้วไอ้ฟิล์มรอดแล้วนะจัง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 ร้อนไหมนะจังอยากโดดน้ำไหมนะจัง
เอ๊ะได้ป่ะ เฮ้ อู้หลุดเลย
เดี๋ยววันนี้พาลูกน้องมาหัดตกปลาสองคนครับกำลังเห่าครับ หนึ่งคนสองคนนี่ครับนะจังกับนักฟิล์มครับ ถ้าใครได้ก่อน ไม่โดดน้ำเอาไหม ใครได้ที่หลังโดดน้ำดีกว่า เอาไหมจังอย่าเพิ่งมึงมานี่ก่อนสิ โอเคไหม
ฮะ
โอเคป่ะ มานี่ใกล้ๆเอาฟิล์มมานี่ก่อน
ไม่รู้เรื่องเลย
ใครได้ก่อนไม่โดดไม่ต้องโดดน้ำ
อ่ะ
ใครได้ที่หลังโดดน้ำนะ
อ่ะ
สองคนเองนะ อ่ะไปตกไหนก็ไป ระวังข้างหลังนะ เดี๋ยวรอมัน ให้จังเหวี่ยงไกลกว่าไว้ได้เปรียบ จะดีครับ ตีง่าย
มันไงได้แล้วเว้ยได้เว้ยได้เว้ย
มาแล้วมาให้กล้องดูสิ
มึงโดดน้ำไอ้จัง
ดีใจมากครับมันดีใจมาก ฟิล์มติดหลักครับได้แล้วมาใกล้ๆมาใกล้ๆ
แม่ตามมากัดยัน ยอด แจ๋ว
ใส่ปลาเกลือครับ เล็กของพี่มึงนะ ตกน้ำไม่นับนะเว้ยต้องมาใส่ตะข่ายได้นะ โอเคก็ดีเต็มปากครับอ่ะใส่ไป ไม่โดนแล้วไอ้ฟิล์มรอดแล้วนะจัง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 ร้อนไหมนะจังอยากโดดน้ำไหมนะจัง
อุ้ยร้อนจังเลยอุ้ยร้อนจังเลยอ้าวหลุดอีกไอ้สัตว์เลย
<laughs> ตัวที่สองหลุด
โอ้โห
ต้องเอาขึ้นมาใส่ตะข่ายถึงจะนับหนึ่ง นี่ครับอันนี้นะฟิล์มได้เพิ่มอีกหนึ่งตัวครับแต่นะจังก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมครับ ยัง เวียงเหงื่อแฉะอยู่เหมือนกัน ตัวที่สองของน้าฟิล์มครับวันนี้ครับวันนี้ให้แค่กี่ตัวเอง3ตัวนะโอเคไหมเอากี่ตัวฟิล์ม
แล้วแต่เลย
เผื่อเอาไว้ให้มันโตมั่งเอาไว้เอา3ตัวแล้วกันคนละ3ตัว คิดว่าตัวใหญ่ครับเนี่ยแม่งเวียงบิดเบ็ดติดกันเอง ไอ้ฝั่งนู้นเวียงมาติดไอ้ฝั่งนี้แล้วก็เยอะกัน โอ้โหสุดยอดครับมันสองคนเนี่ย <laughs> ได้แล้วได้แล้วดึงขันงอเลยเกี่ยวกันเอง สุดแสบสุดแสบ บอกเลยว่าสุดแสบ ตัวใหญ่ นี่ครับไอ้จังได้แล้วครับตัวใหญ่ครับ เอาขึ้นมา เอาขึ้นมาลากขึ้นมา แจ๋ว
เย้ได้ป่ะ เฮ้ อู้หลุดเลย
เอาใส่ไปเอาสวิงมา เอาตัวอีกเปล่า
เอา
เอาเลยหากว่าไอ้คนโดดน้ำครับได้แล้วผมให้ตกเอาลอกผมตกครับ เพราะว่าลอกอันนั้นมันตีไม่ค่อยไกล ไงสายสวยครับเฟรมนี่ กำลังตกอยู่ ไอ้นุ่นหมดสิทธิ์นะครับก็ดีไม่ให้แล้ว ได้4 ตัวแล้ว โอ้ย นี่โชว์ดิโชว์ดิ
อู้
เฮ้ย ตัวใหญ่
โอ้
สายสวยสายสวย
ได้แล้ว
มัดเลยแค่ไว้ อันนี้คือบทลงโทษของผู้ที่ได้ปลาที่หลังครับ บทลงโทษครับบทลงโทษ ไป
ลงไปหนา
ตรงไหนก็ได้ลงไปเลยแล้วแต่เลย
ลงไปถึงไหนล่ะ
เอาก็ให้เปียกอะลงไหนก็ได้
ถึงทั้งตัว
เอามันจะเปียกแค่ไหนล่ะ เปียกแค่ตะปอมเขาเรียกลงน้ำปะล่ะ
ได้มึงต้องลงมากับกู
ไม่ได้จัง
ได้
ไอ้นี่แพ้ไอ้นู่นทำเบ็ดติด
อุ้ยทำไมมันลึกจังอะ
ไม่ลึกตรงเนี้ยมันจะลึกตรงนู้นนู่น
หา
ฝั่งขนุนนู่นลึกกิ้วเลย นี่ครับ อันนี้คือบท
พอยัง
แล้วแต่เองมันเปียกอะ
พอยัง
อันนี้คือบทลงโทษครับของคนที่ได้ปลาที่หลังครับหัดตกปลาวันแรกครับ น้าจังกับน้าฟิล์มครับน้าฟิล์มได้ไป4 ตัวครับวันนี้น้าจังได้ตัวเดียวได้ที่หลังด้วย อยากให้ทำคลิปอะไรครับเม้นมาครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับ ฝากไว้ครับสนใจกบครับกบตกปลาครับกบนักล่าหน้าหมีอ้าว ไอ้หนุ่นลงเข้ามั่งแล้วไอ้หนุ่นทำเบ็ดติด น้าฟิล์มทำเบ็ดติดครับ
อุ้ย
ฮะลงทั้งคู่สรุปลงทั้งคู่ที่มันลงเพราะว่า
โหลึกว่ะ
มันตีเบ็ดผมเลยครับเราเอาเบ็ดผมไปถ้าเบ็ดมันเองคงไม่น่ารักไม่ลงหรอก อย่าดึงแรงนะฟิล์มเดี๋ยวเบ็ดลงน้ำนั่นไงจะเกียมละเกียมละ
ไอ้จ้างมาดึงเบ็ดดิ
ที่มันลงเพราะว่าเบ็ดผมเอง
อุ้ย
อยากให้ทำคลิปอะไรครับเม่นมาครับผมจัดให้ครับสนใจกบยางครับนักล่าหน้าหมีครับ 3.5 เซน ตอนนี้กำลังมี2.8 เซนครับเป็นกบหน้าหมีเลยนะครับสนใจทักเพจนะครับได้ครับนักล่าหน้าหมีให้หน้าหมี